ฮีลามันบทที่ 3 ชาวนีไฟเป็นอันมากอพยพไปแผ่นดินทางเหนือ พวกเขาสร้างบ้านปูนและทำบันทึกมากมาย คนหลายหมื่นคนเปลี่ยนใจเลื่อมใสและรับบัพติศมา พระวจนะของพระผู้เป็นเจ้านำมนุษย์ไปสู่ความรอด นีไฟบุตรของฮีลามันขึ้นนั่งบัลลังก์พิพากษา ประมาณ 49-39 ปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในปีที่ 43 แห่งการปกครองของผู้พิพากษา ไม่มีความขัดแย้งในบรรดาผู้คนของนีไฟ นอกจากมีความจองหองเล็กน้อย ซึ่งอยู่ในศาสนจักร ที่ทำให้เกิดการแตกแยกเล็กน้อยในบรรดาผู้คน ซึ่งกิจจานุกิจต่างๆก็ตกลงกันได้ในปลายปีที่ 43 และไม่มีความขัดแย้งในบรรดาผู้คนในปีที่ 44 ทั้งไม่มีความขัดแย้งมากนักในปีที่ 45 และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในปีที่ 46 แท้จริงแล้วมีความขัดแย้งมากและการแตกแยกมาก ซึ่งในการนี้มีผู้คนมากมายยิ่งที่ออกไปจากแผ่นดินแห่งเซราเฮมลา และออกไปสู่แผ่นดินทางเหนือเพื่อครอบครองแผ่นดิน และพวกเขาเดินทางเป็นระยะไกลมาก จนมาถึงน่านน้ำกว้างใหญ่และแม่น้ำหลายสาย แท้จริงแล้วและพวกเขายังกระจายออกไปในทุกส่วนของแผ่นดิน เข้าไปในส่วนใดก็ตามที่ไม่ได้ถูกทิ้งให้รกร้าง และไม่มีป่าไม้ เพราะมีผู้อยู่อาศัยเป็นอันมากที่ได้เข้าครอบครองแผ่นดินมาก่อน และบัดนี้ไม่มีส่วนใดของแผ่นดินที่รกร้าง นอกจากในเรื่องของป่าไม้ แต่เพราะความพินาศอย่างใหญ่หลวงของผู้คน ซึ่งได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินมาก่อน มันจึงเรียกว่าที่รกร้างว่างเปล่า และโดยที่มีป่าไม้เพียงเล็กน้อยบนผืนแผ่นดิน กระนั้นก็ตามผู้คนที่เข้าไป กลับเป็นผู้ชำนาญมากในการทำงานปูน ฉะนั้นพวกเขาสร้างบ้านปูน ซึ่งพวกเขาพำนักอยู่ในนั้น และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาขยายเผ่าพันธุ์และกระจายออกไป และออกไปจากแผ่นดินทางใต้สู่แผ่นดินทางเหนือ และกระจายไปจนกระทั่งพวกเขาเริ่มครอบคลุมทั่วพื้นพิภพ จากทะเลทางใต้ถึงทะเลทางเหนือ จากทะเลทางตะวันตกถึงทะเลทางตะวันออก และผู้คนซึ่งอยู่ในแผ่นดินทางเหนือ พำนักอยู่ในกระโจม และในบ้านปูน และปล่อยให้ต้นไม้ไม่ว่าชนิดใดที่ขึ้นอยู่ตามผืนแผ่นดินเติบโต เพื่อในที่สุดพวกเขาจะมีไม้สร้างบ้านของตน แท้จริงแล้วเมืองของตน และวิหารของตน และบรรดาธรรมศาลาของตน และสถานศักดิ์สิทธิ์ของตน และอาคารทุกชนิดของตน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้น เนื่องจากไม้หาได้ยากมากในแผ่นดินทางเหนือ พวกเขาจึงส่งไปมากโดยทางเรือ และดังนั้นพวกเขาสามารถช่วยผู้คนในแผ่นดินทางเหนือให้สร้างเมืองหลายแห่ง ทั้งด้วยไม้และด้วยปูน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือมีผู้คนของแอมันหลายคน ซึ่งเป็นชาวเลมันโดยกำเนิด เข้าไปในแผ่นดินนี้ด้วย และบัดนี้มีบันทึกหลายฉบับที่หลายคนในพวกนี้ กล่าวถึงการกระทำของคนพวกนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวละเอียดและยาวมากเกี่ยวกับพวกเขา แต่ดูเถิด1 ใน 100 ส่วนของการกระทำของผู้คนเหล่านี้ แท้จริงแล้ว เรื่องราวของชาวเลมันและของชาวนีฟาย และสงครามและความขัดแย้ง และการแตกแยกของพวกเขา และการสั่งสอนของพวกเขา และการพยากรณ์ของพวกเขา และการเดินเรือของพวกเขา และการต่อเรือของพวกเขา และการสร้างวิหาร และบรรดาธรรมศาลาของพวกเขา และสถานศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา และความชอบธรรมของพวกเขา และความชั่วร้ายของพวกเขา และการกระทำฆาตกรรมของพวกเขา และการโจรกรรมของพวกเขา และการปล้นสะดมของพวกเขา และสิ่งน่าชิงชัง และการผิดประเวณีทุกอย่างของพวกเขา ไม่สามารถกล่าวไว้ได้ในงานนี้ แต่ดูเถิดมีหนังสือหลายเล่ม และบันทึกหลายฉบับเกี่ยวกับทุกเรื่อง และส่วนใหญ่ชาวนีฟายเป็นผู้บันทึกไว้ และชาวนีฟายสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น แม้จนพวกเขาตกไปสู่การล่วงละเมิด และถูกฆาตกรรม ถูกปล้นสะดม และถูกตามล่า และถูกขับไล่ และถูกสังหาร และกระจัดกระจายไปตามพื้นพิภพ และปะปนกับชาวเลมัน จนไม่เรียกว่าชาวนีฟายอีกต่อไป โดยที่กลับชั่วร้าย และป่าเถื่อนและดุร้าย แท้จริงแล้วแม้กลับกลายเป็นชาวเลมัน และบัดนี้ข้าพเจ้ากลับมาสู่เรื่องของข้าพเจ้าอีก ฉะนั้นอะไรที่ข้าพเจ้าพูดไว้ก็เกิดขึ้นหลังจากมีความขัดแย้งและความยุ่งยากและการสงคราม และการแตกแยกอย่างใหญ่หลวงในบรรดาผู้คนของนีฟาย ปีที่ 46 แห่งการปกครองของผู้พิพากษาสิ้นสุดลง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ยังมีความขัดแย้งอย่างใหญ่หลวงในแผ่นดิน แท้จริงแล้ว แม้ในปีที่ 47 และปีที่ 48 ด้วย กระนั้นก็ตามฮีลามันทำหน้าที่บนบัลลังก์พิพากษาด้วยความยุติธรรมและความเสมอภาค แท้จริงแล้วท่านยึดมั่นต่อการรักษากฎเกณฑ์และคำพิพากษาและพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า และท่านทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา และท่านเดินตามทางของพระบิดาท่าน จนท่านรุ่งเรืองอยู่ในแผ่นดิน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือท่านมีบุตรสองคน ท่านให้ชื่อคนโตว่านีฟายและคนเล็กว่าลีไฮ และพวกเขาเริ่มเติบโตในทางของพระผู้เป็นเจ้าและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือสงครามและความขัดแย้งเริ่มยุติในระดับหนึ่ง ในบรรดาผู้คนของชาวนีฟายในตอนปลายปีที่ 48 แห่งการปกครองของผู้พิพากษาเหนือผู้คนของนีฟายและเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในปีที่ 49 แห่งการปกครองของผู้พิพากษา มีสันติต่อเนื่องสถาปนาขึ้นในแผ่นดิน ในทุกที่เว้นแต่การมั่วสุมลับซึ่งโจรแกนดีแอนทันตั้งขึ้นในส่วนต่างๆของแผ่นดินที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันมาก ซึ่งในเวลานั้น คนที่เป็นผู้นำของฝ่ายปกครองยังไม่รู้ฉะนั้นพวกนี้จึงไม่ถูกทำลายไปจากแผ่นดิน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือในปีเดียวกันนี้มีความรุ่งเรืองอันกว้างขวางยิ่งในศาสนาจักรถึงขนาดที่มีผู้คนหลายพันคนเข้าร่วมกับศาสนาจักรและได้รับบัพติศมาสู่การกลับใจ และความรุ่งเรืองของศาสนาจักรกว้างขวางยิ่งนัก และพรที่เทลงบนผู้คนนั้นมากมายจนแม้มหาปุโรหิตและผู้สอนเองแปลกใจเกินจะประมาณได้ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ งานของพระเจ้ารุ่งเรืองจนนำจิตวิญญาณมากมายไปสู่การบัพติศมา และการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับศาสนาจักรของพระผู้เป็นเจ้าแท้จริงแล้วแม้หลายหมื่นดวง ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเจ้าทรงเมตตาทุกคนผู้ที่จะเรียกหาพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความจริงใจของใจพวกเขา แท้จริงแล้วดังนั้นเราจึงเห็นว่าประตูแห่งสวรรค์เปิดให้ทุกคน แม้ให้ผู้ที่จะเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า แท้จริงแล้วเราจึงเห็นว่าผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาก็อาจยึดมั่นในพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีชีวิตและทรงพลัง ซึ่งจะแยกกลโกงและบ่วงและกลอุบายของมารทั้งหมดออกจากกัน และนำคนของพระคริสต์ไปในทางคับแคบและแคบ ข้ามห้วงอันเป็นนิจแห่งความเศร้าหมองซึ่งเตรียมไว้ให้กลืนคนชั่วร้าย และวางจิตวิญญาณพวกเขา แท้จริงแล้วจิตวิญญาณอันเป็นอมตะของพวกเขาไว้ทางพระหัตถ์ขวาของพระผู้เป็นเจ้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์เพื่อจะนั่งลงกับอับราฮัมและอิสอัค และกับยาโคบและกับบรรพบุรุษผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายของเราและไม่ออกไปอีกเลย และในปีนี้มีความชื่นชมยินดีตลอดเวลาในแผ่นดินแห่งเซราเฮมลาและในภูมิภาคต่างๆโดยรอบ แม้ในทั่วแผ่นดินที่ชาวนีไฟครอบครอง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ มีสันติและความปรีดียิ่งนัก ในเวลาที่เหลือของปีที่ 49 แท้จริงแล้ว และมีสันติและมีความปรีดียิ่งอย่างต่อเนื่องด้วย ในปีที่ 50 แห่งการปกครองของผู้พิพากษา และในปีที่ 51 แห่งการปกครองของผู้พิพากษา มีสันติด้วย เว้นแต่ความหยิ่งจองหองซึ่งเริ่มเข้ามาสู่ศาสนาจักร มิใช่สู่ศาสนาจักรของพระผู้เป็นเจ้า แต่สู่หัวใจผู้คนที่อ้างว่าเป็นของศาสนาจักรของพระผู้เป็นเจ้า และพวกเขาทะนงตนด้วยความถือดี แม้จนถึงการข่มเหงพี่น้องของตนเป็นอันมาก บัดนี้นี่คือความชั่วมหันต์ซึ่งทำให้ผู้คนที่ถ่อมตนมากกว่าต้องทนต่อการข่มเหงหนัก และต้องฟันฝ่าความทุกข์ยิ่งนัก กระนั้นก็ตามพวกเขาอดอาหารและสวดอ้อนวอนบ่อยครั้ง และเข้มแข็งยิ่งขึ้น และยิ่งขึ้นในความนอบน้อมของตน และมั่นคงยิ่งขึ้น และยิ่งขึ้นในศรัทธาแห่งพระคริสต์ จนถึงการทำให้จิตวิญญาณพวกเขาเปี่ยมด้วยปิติและการปลอบประโลม แท้จริงแล้ว แม้ถึงการชำระและทำให้ใจพวกเขาบริสุทธิ์ ซึ่งการชำระให้บริสุทธิ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะการยอมถวายใจพวกเขาต่อพระผู้เป็นเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ปีที่ 52 สิ้นสุดลงในสันติด้วย เว้นแต่ความจองหองอย่างรุนแรง ซึ่งเข้าไปถึงใจผู้คน และมันเป็นเพราะความมั่งคั่งยิ่งของพวกเขา และความรุ่งเรืองของพวกเขาในแผ่นดิน และนับวันมันได้เติบโตอยู่ในพวกเขา และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นในปีที่ 53 แห่งการปกครองของผู้พิพากษา ฮีลามันตาย และนีไฟบุตรคนโตของท่านเริ่มปกครองแทน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ท่านทำหน้าที่บนบัลลังก์พิพากษาด้วยความยุติธรรม และความเสมอภาค แท้จริงแล้ว ท่านรักษาพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า และเดินในทางของบิดาท่าน